สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงออปชันในของสวมใส่กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ ขอเกริ่นนิดนึงก่อนครับว่าในช่วงท้ายๆนะครับของการปั้นแต่ละอาชีพนั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องประสบพบเจอกันนั่นก็คือ การรีหาออปชันของสวมใส่นั่นเองนะครับ ในการที่เราจะมารีหาออปชันเพื่อตรงตามความต้องการหรือตรงตามอาชีพที่เราเล่นนะครับ ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวละครในอาชีพนั้นๆของเราให้เก่งขึ้น ดังนั้นนะครับการรีออปชันนั้น หรือการหาออปชันในของสวมใส่นั้นครับจำเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนั้นก็คือนะครับการรีหาออปที่ต้องการแล้วก็ไม่ได้สักทีนะครับออปนั้นออกยากออกเย็นนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในของสวมใส่แต่ละชิ้นนะครับ หรือแต่ละแบบนั้นนะครับ จะมีออปชันที่สามารถออกนะครับ หรือว่าปรากฏในของสวมใส่ของเรานั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกันกับออปชันนะครับในของสวมใส่กันก่อนนะครับ เผื่อว่าบางทีนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นจะได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็จะได้ไม่งงนะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าก็จะได้ทราบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นออปชันนะครับในส่วนของหมวกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่นำมาให้ดูนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมระดับตำนานนะครับ หรือที่เราเรียกว่าไอเทมสีทองนะครับ ไอเทมสีทองนั้นนะครับก็หาได้ทางหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ drop มาจากหีบนะครับ การ drop จากบอส หรือการสุ่มจาก เอ็น พี ซี หีบนะครับ หรือว่าการ craft จาก เอ็น พี ซี ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งออฟตั้งต้นนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ แถวด้วยกันนะครับ ซึ่ง สี่ แถวแรกเนี่ยนะครับจะเป็นออฟที่ติดมากับไอเทมตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นไอเทมที่ระดับต่ำกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมีออปชันในจำนวนแถวที่น้อยกว่านี้นะครับ หรือแตกต่างไปจากนี้นะครับ ซึ่งไอเทมสีทองนะครับ หรือสีแดงนี้จะเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเริ่มต้นที่ สี่ แถวนะครับ และออปชันในแถวที่ห้านะครับ ก็จะได้มาจากการทำออปเฮลซานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่านะครับออปผีนั่นเองนะครับ ก็จะได้มาจากการไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วทำการเพิ่มออปชันแบบเฮลซา เราก็จะได้เพิ่มมาเป็นแถวที่ห้านะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับว่าสีออปชันนั้นมันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ มันจะเป็นสีม่วงเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ ก็หมายถึงว่าออปชันนี้นะครับเป็นการที่เราทำออปเฮลซามานั่นเองนะครับ ซึ่งออปนี้จะไม่สามารถรีได้นะครับ ก็จะติดไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็คือต้องไปออปเฮลซาใหม่ให้มันเปลี่ยนไปนะครับ และต่อไปนะครับในแถวที่ หก เจ็ด แปด นะครับก็จะเป็นออฟที่ได้มาจากการตีบวกอุปกรณ์นั่นเองนะครับในแถวที่หกนะครับจะได้จากการตีบวกหนึ่งนะครับแล้วแถวที่เจ็ดจะได้จากการตีบวกสามแล้วแถวที่แปดนะครับก็จะได้จากการตีบวกห้าก็สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าถ้าเราตีบวกห้านะครับก็จะได้ออฟมาทั้งหมดสามแถวแบบนี้นะครับซึ่งโดยรวมทั้งหมดนะครับออปชันที่เราควรจะมีนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดแถวด้วยกันแต่ถ้าสมมุติว่าเรานำไปเจาะรูนะครับเพื่อใส่ชิปเราก็จะเสียไปหนึ่งแถวนะครับก็ควรเลือกแถวที่มาจากการตีบวกจะดีกว่านะครับก็คือแถวหก เจ็ด แปดด้านล่างนะครับเพราะว่าออฟพวกนี้นะครับมันจะตายตัวแล้วนะครับจะไม่สามารถไปรีหาได้อีกแล้วนะครับก็เลือกเอาออฟที่เราคิดว่าไม่มีประโยชน์ต่ออาชีพเราก็สามารถลบออกไปเลยนะครับด้วยการเจาะรูฝังชิปนะครับและในส่วนทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนออปชันนะครับและที่มาของออปชัน ในส่วนต่อไปนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในส่วนอุปกรณ์สวมใส่ในแต่ละชิ้นนั้นนะครับจะมีออปอะไรกันบ้างแล้วก็ถ้าเรารีออปเก่าทิ้งออกไปนะครับแล้วออปใหม่ที่ได้มาจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนอันแรกนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนหัวนะครับหรือว่าส่วนหมวกนะครับก็จะมีออปชันนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นออปชันนะครับที่สามารถออกได้ในส่วนของหมวกนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับโบนัสความเสียหายกายภาพไฟความเย็นไฟช็อตพิษแสงความมืดนะครับในส่วนตัวเลขด้านหลังก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของออฟที่เราจะได้นะครับอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนด้านหลังที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับก็จะได้มาจากหากเราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วเราไปทำการออฟผีนะครับแล้วเราเกิดได้ประสิทธิภาพสูงสุดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้เราสามารถได้ออฟเพิ่มขึ้นไปเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนออปชันอื่นๆก็เหมือนกันนะครับก็จะมีตัวเลขประกอบไว้ด้านหลังให้นะครับถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันนะครับก็ทำการเซฟหน้าจอไว้นะครับ และอันต่อไปอันที่สองนะครับก็เป็นในส่วนของตัวนะครับหรือว่าส่วนเสื้อนะครับก็จะมีออปชันตามนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับในส่วนหัวเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าจะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ในส่วนช่องสีเขียวนะครับก็จะเป็นความเสียหายต่างๆนะครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้นะครับมันจะเป็นออปชันที่ติดมากับเสื้อบางประเภทนะครับเสื้อบางประเภทจะมีออปชันนี้เป็นออปชันหลักเลยนะครับ และอันต่อไปอันที่สามนะครับจะเป็นส่วนเท้านะครับหรือว่าส่วนรองเท้านะครับ ก็จะมีออปชันคล้ายๆกับในส่วนหัวหรือส่วนเสื้อ ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะมีในส่วนช่องสีเขียวนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาพวกความเร็วในการวิ่งอัตราการหลบหลีกต้านทานการกระแทกความเสียหายการถูกชดเชยด้วยมานาพวกนี้นะครับมันจะมีเฉพาะในรองเท้าเท่านั้นนะครับ และในส่วนที่สี่นะครับก็เป็นส่วนแหวนและสร้อยนะครับ สองชิ้นนี้จะเหมือนกันเลยนะครับแหวนกับสร้อยนะครับก็จะมีออฟดังนี้ ออปชั่นก็เยอะมากเลยนะครับ ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเราอยากได้ออปชั่นอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วเราต้องรีหาให้มันเจออันนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับแล้วพอเราเจอออฟนั้นแล้วนะครับต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ด้วยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับบางทีก็ได้น้อยนะครับบางทีก็ได้เยอะนะครับแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ และอันที่ห้านะครับในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะมีออฟดังนี้นะครับสำหรับในส่วนของอาวุธก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับว่าออฟมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะได้ออฟดีๆนะครับในส่วนของอาวุธนั้นเป็นไปได้มากกว่านะครับดังนั้นควรจะทำอาวุธนะครับให้ออฟสวยๆเข้าไว้ก่อนนะครับตัวละครเราจะเก่งไม่เก่งอยู่ที่อาวุธด้วยนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับออปชันนะครับที่มีโอกาสที่จะได้นะครับ หรือเมื่อเราทำการรีออฟเก่าทิ้งไปแล้วนะครับแล้วได้ออฟใหม่มาอะไรบ้างนั้นนะครับต้องขอบอกว่าแต่ละอย่างนั้นเยอะมากนะครับมันจึงเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้วนะครับที่เราจะปั้นตัวละครตัวหนึ่งหรืออาชีพหนึ่งนะครับแล้วให้มันเก่งหรือให้มันสุดนะครับในอาชีพนั้นๆมันจึงใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับในคลิปนี้นะครับเมื่อเราได้รู้แล้วนะครับว่าอุปกรณ์ส่วนไหนนะครับมีโอกาสออกออฟอะไรบ้างนะครับแบบนี้เราก็จะได้ทำการวางแผนนะครับหรือได้เข้าใจนะครับว่าบางออฟบางชนิดนั้นนะครับจะออกแค่เฉพาะส่วนเท่านั้นบางคนนะครับรีให้ตายยังไงก็ไม่เจอนะครับเพราะว่ามันไม่ออกในส่วนอุปกรณ์นั้นๆนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเราไปดูตัวอย่างอุปกรณ์ของผมนะครับที่จะทำการรีออฟนะครับหรือทำการหาออฟให้ตรงกับสายที่เราเล่นหรืออาชีพที่เราเล่นนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรหรือว่ามีเทคนิคนะครับหรือทริคอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เราได้ออฟดีๆกันบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็จะขอยกอุปกรณ์ในส่วนของอาวุธแดงชิ้นนี้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับเมื่อเราทำการตีบวกห้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินมาทำการออฟผีนะครับที่มาดามซินวี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จากก่อนที่จะทำการออฟนะครับก็จะมีอยู่สี่แถวนะครับเดี๋ยวถ้าเราทำการออฟเสร็จแล้วมันก็จะเพิ่มมาให้เราห้าแถวนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับจะเห็นว่ามันเพิ่มมาให้เราห้าแถวเรียบร้อยแล้วนะครับ และในสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือวัสดุนะครับหรือว่าสิ่งที่ช่วยในการรีออฟของเรานั่นเองนะครับในสิ่งแรกนั้นก็คือหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟนี้ก็จะมีไว้สำหรับในการรีออปชั่นนะครับ และหินชนิดนี้นะครับเราหาได้จากที่ไหนกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับทำการเติมเงินแล้วซื้อในร้านค้าเติมเงินนะครับสองจาก quest รายวันที่รับได้วันละหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้หินหนึ่งก้อนนะครับสามนะครับจากการสุ่มหีบอุปกรณ์นะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้หินภูเขาไฟด้วยนะครับสี่นะครับจากโหมด Dungeon Ember นะครับ ก็จะใช้เป็นหินสีนะครับในการแลกมา ห้า นะครับ จากการไต่หอวาเคลี่นะครับ ก็จะได้หินประมาณหนึ่งนะครับ หลักๆนะครับ การหาหินภูเขาไฟก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของการใช้หินภูเขาไฟในการรีออฟนั้นนะครับ มันสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้อันเก่าหรือว่าอันใหม่นะครับ หากอันใหม่ดีไม่พอนะครับ ก็เลือกอันเก่าก็ได้แบบนี้นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราสามารถนำไปรีได้นะครับ ก็คือว่าจะเป็นแท่นบูชานะครับ แท่นบูชานั้นมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนั้นนะครับจะเป็น แท่นบูชาจากบอสห้าตัวรายวันนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะเหมือนกับคนแคระนะครับ แบบนี้นะครับ หรือถ้าเราโชคดีนะครับ เวลาเราไปลงดันเจียนนะครับ เราอาจจะเจอภายในดันเจียนด้วยนะครับ และแท่นบูชาในลักษณะที่สองนะครับ ก็จะเป็นแท่นบูชาในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมาจากโหมดประกอบชิ้นส่วนนะครับ หรือว่าโหมดใต้น้ำนั่นเองนะครับ ก็สามารถรีหาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรารีหาเจอแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถไปเจอกับแท่นบูชาได้นะครับ พอเราฆ่าบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้ในการรีออปชันได้เหมือนกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราก็ได้ข้อมูลนะครับของออปชันอุปกรณ์สวมใส่กันไปแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเกม Soul Knight Prequel กันทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ทำการกดไลค์นะครับให้กับเราด้วยนะครับ เราก็จะได้ทำคลิปดีๆนะครับมีสาระนะครับมาให้กับเพื่อนๆกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ